สวัสดีค่ะ พบกับครูเน็กนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในบทที่สิบแปดนะคะ ไปอ่านกันเลย บทที่สิบแปด มานีพูดว่า มานีจะไปบ้านย่าของชูใจ แม่คะ ทำไมมานีไม่มีย่าบ้าง นี่เป็นภาพของมานีและคุณแม่นะคะ แม่พูดว่า มานีมีย่า แต่ย่าไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จะพามานีไปหาย่าก็ได้ ที่บ้านย่ามีป้าและลุง มานีดีใจกอดแม่ และพูดว่า มานีดีใจจะได้ไปหาย่า แม่ว่าถ้าเราไปหาย่า จะให้อะอยู่เฝ้าบ้าน มานีพูดว่า มานีจะพาย่ามาอยู่ที่นี่ พ่อหัวเราะหึหึ แม่พูดว่า ถ้ามานีพาย่ามาได้ ก็ดี อ่านทุกวันเพิ่มทักษะการเรียนรู้ที่ดี แล้วพบกันใหม่นะคะ